ถ้าชอบก็จัดไป BMW X4 20d M Sport สวยสปอร์ต มีสไตล์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ ศูนย์รวมรถ BMW มือ 2 และรถ Demo Car ผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดง ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนต้องที่นี่เลยนะคะ โชว์รูมรถ BMW Europa Motor สาขาราชพฤกษ์ค่ะ และแน่นอนค่ะมาพบกับ RI รีวิวแบบนี้นะคะอายจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้ของเรานะคะ บอกเลยเป็นรถที่หลาย ๆ ท่านสอบถามกันมานะคะ วันนี้มีให้คุณได้เป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ กับ BMW X4 ค่ะ คันนี้ค่ะ BMW X4 20d M Sport นะคะ รถคันนี้ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์น้อยเพียง 87,000 กิโลเมตร BSI และ warranty มีให้ไม่ต้องกังวลค่ะ จนถึงปี 2023 ค่ะ และราคาบอกเลยราคานี้พิเศษจริง ๆ ค่ะ เพียง 2,90,000 บาทเท่านั้นค่ะ 2 ล้านนิด ๆ ได้เป็นเจ้าของ X4 แล้วนะคะ โอ้โห ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ บอกเลยต้องที่ Europa Motor เท่านั้นค่ะ และรถคันนี้นะคะมีความพิเศษเป็นรถ SAV Sport Coupe นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวความพิเศษของเขากันเลยค่ะ BMW X4 ค่ะ เป็นหนึ่งในตระกูลของ BMW X Series นะคะ แต่คันนี้จะพิเศษกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นรถ BMW Sport Activity Coupe ค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ จะดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมาก ๆ เลย เดี๋ยวเรามาดูรีวิวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบไตคู่ตัดขอบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟแบบ Adaptive LED ปรับทิศทางตามการหมุนของพวงมาลัยค่ะ และยังมีระบบปรับการทำงานไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assistance มาให้ด้วย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วยนะคะ และในชุดการตกแต่งค่ะ ตกแต่งแบบ M Sport นะคะ ดูแล้วสวยงามมากๆค่ะ และในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ BMW X4 คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.0 ลิตร 2,000 ซีซี Twin Power Turbo 190 แรงม้า ทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบการขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อแบบ X-Drive เร็วแรงขับสนุกแน่นอนค่ะ ด้านข้างดูแล้วหล่อสปอร์ตมาก ๆ ด้วยชุดแต่ง M Sport ค่ะ มาเริ่มกันที่ล้อก่อนนะคะ ล้อ M Sport ขนาด 20 นิ้ว ยาง Run Flat ค่ะ ปีใหม่มาก ปี 2020 ค่ะ ใช้กันได้อีกยาวๆเลย ถัดมาบริเวณกระจกมองข้างของรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็การตกแต่งแบบ High Gloss Black ค่ะ ถัดมาบริเวณที่จับประตูค่ะ มาพร้อมกับระบบ Comfort Access นะคะ ที่จะช่วยในการล็อกและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องใช้กุญแจค่ะ และเอกลักษณ์ความพิเศษของ BMW X4 คันนี้นะคะ อย่างที่ไอบอกไว้โดดเด่นในเรื่องการดีไซน์ค่ะ จะเห็นได้ว่ารถมีการออกแบบให้หลังคาลาดต่ำสไตล์คูเป้นะคะ ดูแล้วสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ มาดูส่วนท้ายของรถ BMW X4 คันนี้กันบ้างค่ะ โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบ LED นะคะ สวยงามมาก ๆ เลย มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport นะคะ นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ที่มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ ช่วยในการถอยจอดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่ามีพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขนาดไหนค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดฝาท้ายได้ง่ายๆ สะดวกสบายด้วยระบบ Contactless Tailgate ค่ะ เพียงแค่สอดเท้าเข้าไปนะคะ ที่บริเวณด้านใต้ ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัติเลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดมีสัมภาระของเยอะๆเนี่ย ไม่ต้องใช้มือกดปุ่มเลยนะคะเอาล่ะมาดูด้านในกันค่ะ ภายในนะคะกว้างมากๆเลย ใส่สัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ และยังสามารถเพิ่มขนาดพื้นที่ได้อีกด้วยการพับเบาะบริเวณที่นั่งด้านหลังนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากขึ้นอีก หรือ จะเปิดบริเวณส่วนนี้ขึ้นนะคะ ก็สามารถใส่ของเพิ่มเติมได้อีกค่ะ เรียกได้ว่า X4 คันนี้เนี่ยตอบโจทย์การใช้งานนะคะ จะเป็นรถครอบครัวก็ได้ หรือว่าวัยทำงานนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าดูภาพลักษณ์ดีไซน์เนี่ยสปอร์ตดูวัยรุ่นมากๆเลยค่ะ มาดูภายในรถกันค่ะ เบาะดีไซน์มาสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีน้ำตาลมอคค่าค่ะ บริเวณเบาะที่นั่งคู่หน้านะคะ สามารถปรับระดับไฟฟ้าได้ นอกจากนี้บริเวณปีกเบาะค่ะ ยังสามารถปรับความโอบกระชับได้ด้วยนะคะ ผู้ที่ขับขี่และผู้โดยสารนะคะ สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายไม่เมื่อยเลยนะคะ และบริเวณที่นั่งคนขับค่ะ ก็สามารถ Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งนะคะ ถัดมาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ Multifunction M Sport 3 ก้าน จับกระชับมือค่ะ มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และระบบควบคุม Entertainment ต่างๆ ได้ค่ะ บริเวณตรงกลางค่ะ มีหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วนะคะ ควบคุมการใช้งานผ่านปุ่ม iDrive ค่ะ โดยปุ่ม iDrive นี้ก็ยังสามารถสั่งงานด้วยระบบสัมผัสได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ก็มีมาให้ครบถ้วนนะคะ ทั้งโหมด Entertainment นะคะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ระบบ Navigation แผนที่นำทาง และระบบ Service แจ้งเตือนในการนำรถเข้าศูนย์ค่ะ มีมาครบถ้วนจริงๆค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของแผงควบคุมแอร์นะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิได้แบบแยกซ้ายขวาค่ะ มาดูที่เกียร์และระบบขับขี่กันต่อเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์แบบ 8 สปีดค่ะ มาพร้อมกับระบบการขับขี่ที่รองรับการใช้งานได้ โหมด Eco Pro ค่ะ Comfort Sport และ Sport Plus ค่ะ มีมาให้ถึง 4 โหมดเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกขับกันได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับออโต้โฮด้วยค่ะ และไฮไลท์ของคันนี้ค่ะ ด้านบนค่ะ มีกระจกซันรูฟนะคะ สามารถเปิดกระจกเพื่อที่จะรับชมวิวบริเวณด้านนอกได้อย่างชิลๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่นั่งด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารค่ะ มีขนาดกว้างนะคะ เบาะหนังยังเนียบๆตึงๆอยู่เลยนะคะ เหมือนไม่มีการนั่งมาก่อนเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแอร์นะคะ นั่งได้อย่างสบายเลยค่ะ BMW X4 คันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆค่ะ จะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถสำหรับวัยทำงานหนุ่มสาวก็ดีค่ะ เพราะว่าเป็นรถ SAV อเนกประสงค์นะคะ และที่สำคัญค่ะ ดีไซน์ของเขาสวยงามดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ BMW X4 20d M Sport รถคันนี้ปี 2018 เลขไมล์น้อยเพียง 87,000 กิโลเมตร BSI และ warranty มีให้ยาวๆจนถึงปี 2023 ค่ะ และราคาบอกเลยพิเศษสุดๆจริงๆค่ะ เพียง 2,90,000 บาทเท่านั้นค่ะ อยากได้ต้องรีบจองนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวอายจองก่อนไม่รู้ด้วยนะ Europa Premium Selection 9.9 Shock Price ทั้งลดทั้งแถมจัดเต็ม ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line Official @europa-usedcar ค่ะ ติดตามชมรีวิวรถ BMW สวยๆ จาก RI ได้ใหม่ในครั้งต่อไป ทาง YouTube Channel BMW Europa Motor Group Facebook Page BMW Used Car by Europa สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ